ฝากไว้ด้วยนะคะกับช่อง Channel YouTube โปรโมชั่น ฟอร์ด by เก่งกี้ กดติดตามแล้วอย่าลืมนะคะ เปิดแจ้งเตือนที่กระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเก่งค่ะจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้รุ่นที่เก่งจะนำมารีวิวค่ะ เป็นรถรุ่น Ford Ranger นะคะ เป็น Wildtrak นะคะ ตัวนี้เป็นขับสองนะคะ เกียร์ออโต้มันราคาหนึ่งล้านค่ะ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวมาชมกันว่าเก่งแต่งอะไรให้ให้กับเจ้ารูปหล่อคันนี้บ้างนะคะ เริ่มจากที่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าพร้อมตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Ford นะคะ มาในสี two-tone นะคะ สีแดงตัดด้วยสีดำ พร้อมกับอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger นะคะ ที่เป็นสีแดงนะคะ พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุดด้วย ตัวนี้สามารถใช้งานได้จริงนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะ ตัวนี้เก่งเพิ่มเติมให้จะเป็นครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ดวงไฟเราดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ในส่วนของด้านข้างค่ะ ที่เพิ่มเติมก็จะเป็นในส่วนของโป่งล้อนะคะ ซุ้มล้อขนาด หก นิ้วแบบมีหมุดนะคะ แต่ตัวนี้ไม่ได้ทำการเจาะตัวรถแต่อย่างใดเลยนะคะ ติดกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนา ในส่วนของยางค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นยาง บี เอฟ นะคะ พร้อมกับ Mac Oasis นะคะ สเปคยางจะอยู่ที่ สองหกห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ พี่ๆสามารถเลือกได้ด้วยนะ ว่าต้องการแม็กลายไหนนะคะ และยางอะไร ครอบแก้มค่ะ ที่เป็นสีเทากาไฟนะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานอยู่แล้ว ในส่วนของครอบกระจกมองข้างก็เช่นกันมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วหลังคาด้วยค่ะ ตัวนี้ก็สวยหล่อมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ พร้อมกับกันสาดเข้ารูปสีชิ้นตรงรุ่นแบบนี้ก็มาจากโรงงานเช่นกัน ความเข้มของฟิล์มสามารถเลือกได้นะคะพี่ๆมือจับที่เป็นสีกาไฟเทากาไฟนะคะ ตัวนี้ก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ ไม่เน้นแต่งอะไรเยอะนะคะพี่ๆ เพราะว่าเจ้า Wildtrak ตัวนี้เขาสวยมาอยู่แล้วนะคะ ตัดกับสีเทากาไฟ ตัว sport bar ตัวนี้ก็มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ พี่ๆค่ะ เป็นสีเทากาไฟ ตัดกับสีรถที่เป็นสีดำมากๆเลยนะคะ ที่เก่งเพิ่มเติมให้ด้านท้ายนะคะ ด้านท้ายตัวนี้จะเป็นครอบไฟนะคะ ครอบไฟท้ายนะคะ ก็เพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟ แล้วก็ทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ พร้อมกับโลโก้ Ford นะคะ ด้านท้ายกระบะนะคะ ตัวนี้จะมีกล้องนะคะ ฝังอยู่ใต้โลโก้ Ford ด้วย ตรงนี้นะคะ อันนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ตัว กันกระแทกนะคะ ท้ายกระบะ ตัวนี้ที่เพิ่มเติมให้นะคะ แล้วก็ตัว ฝาท้ายนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เป็นแบบ Easy Lift นะคะ ตัวนี้มีขนาดเบามากๆเลยนะคะ Easy Lift ตัวนี้นะคะ คุณผู้หญิงก็คือสามารถนะคะ มือเดียวได้เลยนะคะ ไม่หนักเหมือนเมื่อก่อนเนาะจ้ะสำหรับอันนี้เป็นพิเศษเลยนะคะสำหรับเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะคะ มีน้ำหนักที่เบามากๆเลย แล้วก็ในส่วนของไฟดวงที่สามนะคะ ตัวนี้ก็คือมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ พี่ๆ พร้อมกับ sport bar ตัวนี้ที่มาจากโรงงานอยู่แล้ว แล้วก็ตัวปลั๊กค่ะ ตัวนี้เป็นขนาด สิบสอง โวลต์นะคะ เผื่อเวลาไปแคมป์นะคะ ไปปิกนิกนะคะ ก็คือสามารถใช้ไฟตัวนี้นะคะ ชาร์จได้ เดี๋ยวเกมพามาดูด้านในนะคะ ด้านในตัวนี้นะคะ เจ้า Wildtrak นะคะ จะหุ้มหนัง signature ของเขานะคะ ก็คือจะตัดด้วยด้ายสีส้มนะคะ เดินด้วยด้ายสีส้ม ในส่วนของตัวคอนโซลหน้านะคะ ก็หุ้มหนังนะคะ ตัดด้วยด้ายสีส้ม แล้วก็ตรงคอนโซลหน้านะคะ ก็คือเป็นสีเทากาไฟนะคะ พร้อมกับคำว่า Wildtrak นะคะ สีส้ม ในส่วนของหน้าจอค่ะ เป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ มาพร้อมกับระบบซิมสามที่เป็นเมนูภาษาไทยนะคะ พร้อมกับระบบนำทาง แล้วก็ระบบช่วยเหลือโทรฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ให้ด้วยเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยตัวนี้ก็เป็นหุ้มหนังนะคะ ตัดด้วยด้ายสีส้ม เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ระบบต่างๆก็คือค่อนข้างครบมากๆเลย ในส่วนของเบาะ เกียร์ขอโทษค่ะ เมื่อกี้ตากล้องแพนไปที่เกียร์ เดี๋ยวเก่งอธิบายเกียร์ก่อนเนาะ เกียร์ตัวนี้ค่ะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ สิบ สปีด นะคะ แล้วก็เบาะค่ะ เบาะตัวนี้นะคะ สามารถปรับได้แปดทิศทางนะคะ เป็นเบาะหนังแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะคะ ความคงทนนะคะของหนังตัวนี้ก็คือดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ ใช้งานง่าย แล้วก็ signature ของเขานะคะ จะปักด้วยคำว่า Wildtrak ตัวนี้นะคะ เดินด้วยด้ายสีส้ม ระบบต่างๆค่ะตัวนี้ค่อนข้างครบเลยนะคะสำหรับเจ้า Wildtrak ตัวนี้นะคะ เป็นตัวท็อปของขับสองนะคะ ถ้าขับสี่ก็คือจะมาในราคา หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ Ford Ranger นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาในราคา หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ สนใจติดต่อได้เลย ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวเก่งขึ้นไว้ด้านล่างนะคะ ฝากเช่นเคยเลยนะคะ ช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ และทางเพจค่ะ โปรโมชั่น Ford นะคะ สนใจ Ford Ranger Ford Everest สามารถทักทายมาสอบถามแคมเปญหรือโปรโมชั่นได้นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามเลย ถ้ารักถ้าชอบการเอ็นดูกันเก่งรบกวนกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เก่งทำในคลิปถัดไปได้ด้วยนะคะ ไปพบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยค่ะ ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ